The Wizard World โลกแห่งพ่อมด ตอนที่ 369 วงเวท 2 แปลนิยายวันเสาร์ที่ 19 พฤษภาคม 2018 มิลานและเซธไม่ได้แปลกใจเมื่อรู้ระดับปัจจุบันของเองเจเล่ ความคืบหน้าของเขาไม่ได้ดู เหมือนจะรวดเร็ว พวกเขาคิดว่าเองเจเล่เป็นลูกชายที่แท้จริงคนเดียวของวิเวียนและมีสายเลือดที่เข้าถึงระดับ2ได้ในไม่ช้า แต่ความคืบหน้าของเองเจเล่ก็อยู่ใกล้เคียงกับพ่อมดที่มีระดับพรสวรรค์ธรรมดา ทั้งสามยังคงคุยกันในขณะที่พวกเขาเดินเข้าไปในโบราณสถานใต้ภูเขาไฟ เมื่อผ่านอุโมงค์แองเจเล่ก็พาทั้งสองไปที่ห้องเล็กๆที่เป็นผนังหิน ผนังสีดำของห้อง ราบเรียบและไม่มีคริสตัลเรืองแสง ตรงกลางห้องมีโต๊ะหินที่มีลูกแก้วสีแดงลอยอยู่ข้างบน ลูกแก้วแสงลอยอยู่บนผิวของโต๊ะ มีเสียงแปลกๆสะท้อนออกมาจากคลื่นพลังงานอย่างต่อเนื่องที่มาจากลูกแก้ว แองเจเล่ปิดประตูห้องหลังจากที่มิลานและเซธเข้ามาในห้อง หลังจากนั้นเขาก็วางฝ่ามือบนผิวของประตูอย่างระมัดระวัง เคร่ง ในไม่ช้าประตูก็ถูกประสานกับผนัง ราวกับว่าไม่เคยมีประตูอยู่ที่นั่น มิลานนั่งลงข้างโต๊ะและถอดหน้ากากออก ซึ่งทำให้เห็นริมฝีปากสีชมพู ที่สดใสของเธอ เรามารอหมอเลียนกันเถอะ ตกลง ยังไงเจ้า และพวกเจ้าทั้งสองคนก็ยังเป็นคนที่ออกคำสั่ง เซธยักไหล่ ในขณะเดียวกันเขา ก็ ดูพูดไม่ออกนิดหน่อย แองเจเล่ไม่ได้พูดอะไร เขาเพียงแค่นั่งรออย่างอดทน ประมาณ10 นาทีต่อมา ประตูรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ปรากฏที่ผนังหินอย่างช้าๆ เคร่ง ประตูถูกเปิดออกและมีชายล่ำสันหูยาวเดินเข้ามาในห้อง พวกเจ้ากำลังรอข้าอยู่ใช่ไหม เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเถอะ เราสามารถใช้ สระพลังงานขนาดเล็กที่นี่เพื่อติดต่อกับนิโก้ได้ หลังจากที่ประตูผนึกอีกครั้ง เขาก็เดินไปที่โต๊ะ ทั้งสี่ฝั่งนั่งตรงข้ามกัน มอเลียนมองไปที่แองเจเล่และพยักหน้า แองเจเล่ เราได้พบกันครั้งเดียว ผ่านกล้องดูดาวเท่านั้น นี่ควรจะเป็นครั้งแรกที่เราได้พบหน้ากัน ถ้าเจ้าต้องการความช่วยเหลือใดๆ เกี่ยวกับแกนแม่น้ำมันเทน หรือว่าเจ้ากำลังเผชิญหน้ากับปัญหาใดๆ ก็พูดมากับข้า คำพูดของข้ามีน้ำหนักมากในภาคตะวันตกเฉียงเหนือ ด้วยการดีดนิ้วของเขาก็มีจุดแสงสีดำบินไปหาแองเจเล่ แองเจเล่ไม่ได้พยายามหลบมัน แต่เขายกมือซ้ายขึ้นมาแทน มันลงบนฝ่ามือของเขา มีรูนสื่อสารสีดำปรากฏที่นิ้วโป้งของเขา มันเป็นฮูด เรืองแสงสีดำ ขอบคุณมอเรียน แองเจเล่ยิ้ม ข้าสามารถช่วยเจ้าได้เช่นกัน แม้ว่าตระกูลมิลานจะอ่อนแอกว่าองค์กร ของเรา แต่ข้าก็ยังสามารถช่วยเจ้าจัดการกับเรื่องเล็กๆน้อยๆได้ เจ้าไม่ควรยุ่งกับท่านวิเวียนมากนัก เนื่องจากเธอกำลังยุ่งอยู่กับสงคราม เรามาพูดเรื่องของเราแทน มิลานยิ้มเมื่อเธอส่งรูนสื่อสารให้แองเจเล่ มีแสงสีม่วงกระพริบบนนิ้วชี้มือซ้ายของเขา มันเป็นรูนเรืองแสงที่ดูเหมือนกับ กิ้งก่ายักษ์ที่มีเพียงสองขาเท่านั้น ขอบคุณมิลาน แองเจเล่รู้ว่ามอเรียนและมิลานกำลังพูดความจริงกับเขา วิเวียนได้รับพวกเขาเป็นศิษย์และพวกเขา ได้รับประโยชน์มากมายจากองค์กร พวกเขาต้องการวิธีการตอบแทนเธอ เอาล่ะ เรามาเข้าเรื่องของเรากันเถอะ มอเรียนพูด สีหน้าของเขาเริ่มเคร่งขรึม รอยยิ้มที่อ่อนโยนบนใบหน้าของมิลานได้หายไปด้วยเช่นกัน เซธขยับเก้าอี้ให้ห่างเล็กน้อย และกระพริบตาให้แองเจเล่ แองเจเล่ขบริมฝีปากและตัดสินใจที่จะ ละเลยพฤติกรรมของเขา พวกเจ้าควรรู้ว่าทำไมข้าถึงต้อง รวมตัวพวกเจ้าที่นี่ มันเกี่ยวกับตระกูลของมอนิโก้ มอเรียนเริ่มอธิบาย ข้าไม่รู้เรื่องมากนัก มิลานย่นคิ้ว นิโก้กำลังเดือดร้อน เธอต้องการความช่วยเหลือของพวกเรา ใช่ เจ้าพูดถูก มอเรียนพยักหน้า นิโก้เข้าร่วมแข่งขันในตระกูลของเธอ และถูกลากเข้าไปยุ่งกับน้องชายของเธอ เธอเตรียมตัวได้อย่างดี เธอควรคาดการณ์ว่าจะเกิดบางอย่างขึ้น และนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม ข้าถึงมีวัสดุหลายอย่างสำหรับ สระพลังงานที่จะส่งให้เธอ วัสดุจากตระกูลบาตัน ข้าคิดว่ามันไม่จำเป็น แต่ข้าก็ยังส่งคริสตัลพลังงานสองก้อนจากถ้ำกรีนแลนด์ไปให้เธอ ข้าไม่เคยคาดหวังว่าสถานการณ์จะเลวร้ายแบบนี้ มิลานพูดเสริม เธอต้องการสร้างสระพลังงาน ซึ่งหมายความว่ามันย่อมเป็นปัญหาใหญ่ เซธเจ้าเป็นทายาทของตระกูลที่มีมรดกวงเวทใช่ไหม หลังจากลังเลชั่วครู่ มิลานก็หันไปมองเซธ เซธไม่ได้สนใจปัญหาของนิโก้เลยแม้แต่น้อย แต่เขาก็รีบตอบเมื่อได้ยินคำถามของมอเรียน ข้าได้เรียนวงเวทแล้ว แต่มันก็เพียงแค่ 20% ของพลังดั้งเดิมเท่านั้น แล้วเจ้าล่ะมิลาน มอเลียน เห็นหันไปทางข้างๆ ประมาณ 25% ข้ายังไม่ได้เชี่ยวชาญมัน มิลานพยักหน้า ข้าเพิ่งเรียนรู้ มอเลียนหลับตาและตัดสินใจ ด้วยความช่วยเหลือของบัฟสามารถยกระดับวงเวทมรดกเราได้ วงเวทของข้าจะทำหน้าที่เป็นวงเวทหลัก ข้าจะนำทางไปสถานที่นั่น โปรดระมัดระวัง เราจะลงมือเมื่อจำเป็นเท่านั้น แน่นอน โชโซและเจ้ามักจะหาจังหวะที่ถูกต้องเสมอ ข้านับถือเจ้า มิลานยิ้ม แองเจเล่นั่งอยู่ด้านหนึ่งและเฝ้าดูทั้งสามวางแผนกัน เขารู้ว่าไม่มีอะไรที่เขาสามารถช่วยได้มากนัก พ่อมดที่ครอบครองวงเวทมรดกจะเข้าร่วมการต่อสู้ที่เกิดขึ้นในสถานที่อื่นด้วยความช่วยเหลือจากสระพลังงาน นั่นเป็นวิธีที่ลอร์ดยักษ์พายุโจมตีวิเวียน วงเวทมรดกจะไม่เพิ่มความเสียหายของคาถามากนัก แต่มันก็มักจะมีคุณสมบัติที่ลึกลับ นอกจากนี้วงเวทมรดกทั้งหมดสามารถใช้เป็นฐานของสระพลังงานได้ พลังของสระพลังงานสามารถช่วยพ่อมดในการไล่คาถาของพวกเขาในสถานที่ที่กำหนด พลังของคาถาของเขาที่ออกไปจะได้ไม่ลดพลังเพียงเพราะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับระยะทาง พ่อมดที่สามารถใช้วงเวทมรดกได้สามารถเปลี่ยนผลของการต่อสู้หรือสงครามได้ อย่างไรก็ตาม ตลอดทั้งอายุขัยของพ่อมดสามารถควบคุมวงเวทมรดกได้เพียงวงเดียวเท่านั้น ถ้าวงเวทถูกทำลาย วิธีเดียวที่จะฟื้นฟูมันก็คือการซ่อม พ่อมดที่ครอบครองวงเวทนั้นจะไม่สามารถแทนที่ได้ด้วยวงเวทมนต์มรดกอื่น เฉพาะตระกูลหรือองค์กรที่มีทรัพยากรเพียงพอที่จะสร้างและสนับสนุนวงเวทขนาดใหญ่เหล่านั้น มันจะใช้เวลาหลายร้อยปีเพื่อให้องค์กรเหล่านั้นสร้างขึ้นมาได้หนึ่งวง และจำนวนวัสดุมหาศาลเป็นสิ่งจำเป็น ส่วนมากวิธีเปิดใช้งานวงเวทเมื่อมันเสร็จสิ้น วิธีเดียวคือการผ่านขีดจำกัดทางสายเลือด วงเวทมรดกจะให้เฉพาะผู้อาวุโส หัวหน้าตระกูล หรือทายาทของตระกูลเท่านั้น แองเจเล่ไม่มีวงเวทมรดก ดังนั้นจึงไม่สามารถเข้าร่วมการต่อสู้ผ่านสระพลังงานได้ เขามาที่นี่เพื่อรวบรวมข้อมูลเท่านั้น เขายังเป็นพ่อมดที่อ่อนแอที่สุดที่นี่ แองเจเล่เคยเห็นเซธเปิดใช้งานวงเวทมรดกหนึ่งครั้ง และยืนอยู่ในสถานที่หนึ่งโดยไม่ต้องการเคลื่อนไหว การไหลเวียนของพลังงานที่น่าสะพรึงกลัวสามารถปิดกั้นการโจมตีส่วนใหญ่ของศัตรูได้ เมื่อเทียบกับเซธกับเทอร์รี่ แม่มดที่เขาพบที่หุบเขาเวยี เซธสามารถลบล้างเธอได้อย่างง่ายดาย ถ้าเขาสามารถเปิดใช้งานวงเวทมรดกได้ พลังของวงเวทมรดกอยู่ในระดับที่แตกต่างออกไป ถ้าใครสามารถเปิดใช้งานวงเวทมรดกของเขาได้อย่างเต็มที่ ก็จะได้รับ อานุภาพพลังงานอย่างไม่มีที่สิ้นสุด กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ ฝ่ายตรงข้ามจะต้องแข็งแกร่งกว่ามากๆ เพื่อจะชนะ นี่คือในกรณีที่พวกเขาไม่ได้ครอบครองวงเวทมรดก ตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับพ่อมดที่ไม่มีวงเวทมรดกคือการหนี แม้ว่าระดับของพวกเขา จะสูงกว่าฝ่ายตรงข้ามที่ครอบครองวงเวทมรดกก็ตาม นอกจากนี้พ่อมดที่มีวงเวทมรดกมักจะเป็นสมาชิกที่มีสถานะยิ่งใหญ่ ในตระกูลหรือองค์กร และมีแนวโน้มที่จะพกพาอุปกรณ์เวทหรือสิ่งประดิษฐ์เวทที่น่ากลัว มีสองวิธีที่เป็นไปได้สำหรับแองเจเล่ที่จะได้รับวงเวทมรดก คือการสร้างด้วยตัวเอง แต่มันจะต้องใช้เวลาและทรัพยากรจำนวนมาก อีกทางหนึ่งคือได้รับมรดกจากวิเวียน อย่างไรก็ตาม วิเวียนอาจจะไม่ยอมให้เขาได้รับมรดกนี้ตราบใดที่เธอยังมีชีวิตอยู่ ปัจจุบันสิ่งเดียวที่เองเจเล่สามารถทำได้ คือการรอให้ทั้งสามจบการสนทนา เขายังอ่อนแอเกินไปที่จะช่วยนิโก้ พ่อมดทั้งสามเริ่มเตรียมตัวหลังจากที่วางแผน มอเรียนยกมือขวาขึ้น เขาชี้ไปที่ลูกแก้วที่กำลังลอยอยู่ และปล่อยให้แสงสีแดง อ่อนจากฝ่ามือของเขา แสงปกคลุมผิวของลูกแก้ว หลายนาทีต่อมา มอเรียนก็ค่อยๆลดมือลง พ่อมดทั้งสี่มองที่ลูกแก้วอย่างเงียบๆ ทันใดนั้นลูกแก้ว ขนาดเท่าหัวก็เริ่มลดต่ำลงอย่างช้าๆ และสัมผัสผิวของโต๊ะ และมันก็จมลงไปในโต๊ะเหมือนปลาที่โดดลงไปในน้ำ มีคลื่นพลังงานปกคลุมผิวของโต๊ะ มีวงเวทสีขาวก่อตัวตรงกลางของคลื่นพลังงาน มีทุ่งหญ้าสีเขียวปรากฏในกลมสีขาว มันรู้สึกเหมือนกับว่ากำลังมองลงมาจากยอดเขาเล็กๆ หญ้าดูไม่มีที่สิ้นสุด เงาภายใต้ต้นไม้สูงตระหง่าได้แบ่งทุ่งหญ้าเป็นสายส่วน กองกำลังทหารม้ากำลังเดินข้างหน้าอย่างช้าๆ และแองเจเล่เห็นว่าพวกเขากำลัง ข้ามทุ่งหญ้าในขณะที่ตั้งแถวเป็นรูปสี่เหลี่ยม ทหารม้าเหล่านี้ กำลังสวมชุดเกราะสีขาวและกางเกงสีน้ำเงิน กับหมวก เหล็กสีเงินครับ พวกเขากำลังถือหอกยาวที่มีหัวหอกสีดำ ม้าของพวกเขายังสวมชุดเกราะสีเงิน แสงสะท้อนออกมาจาก ทำให้เองเจเล่มองไม่เห็น หนึ่งในทหารม้า ที่แนวหน้ากำลังถือธงสงครามขนาดเล็กสีดำ ซึ่งมีสีฟ้าและสีเงินจากบนลงล่าง มันถูกแบ่งด้วยลายเส้นตรง กองกำลังทหารม้ากำลังเดินไปทางข้างหน้าอย่างช้าๆ แต่มัน มั่นคงโดยไม่ได้พูดแม้แต่คำเดียว นี่คือสิ่งที่นิโก้กำลังมองเห็นอยู่ มอเลียนอธิบายเสียงเบา กองทัพกำลังเดินทัพและในไม่ช้าก็จะปะทะกับกองกำลังพลังงาน ตอนนี้เราจะต้องรอ เขามองไปที่มิลานและเซต เจ้าควรรู้ว่ามันแพงแค่ไหนในการสร้างสัตว์พลังงานที่ใช้ได้ครั้งเดียวแบบนี้ จำนวนทรัพยากรที่เราใช้สามารถประคับประคององค์กรขนาดเล็กได้หลายปี ดังนั้นข้าหวังว่าพวกเจ้าจะเข้าใจว่าเราจะโจมตีครั้งเดียวเท่านั้น และสัตว์พลังงานจะถูกทำลาย เราจะต้องประสบความสำเร็จ ทั้งสองพยักหน้าเล็กน้อย เซตไม่ได้หัวเราะหรือเยาะเย้ยอีกต่อไป สีหน้าของเขาเริ่มเคร่งขรึมและมืดมน จากนั้นมอเลียนก็หันไปทางเองเจเล่ แองเจเล่ มีบางอย่างที่ข้าต้องการให้เจ้าทำเช่นกัน โปรดทำให้แน่ใจว่า ห้องนี้ปลอดภัยและไม่สามารถตรวจพบได้ ตกลง แล้วก็จบไปนะครับกับตอนที่ 361 นะครับ ถ้าพลาดไปว่ากันนะขออภัยนะ ผมเจ็บปากมากตอนเนี้ย พอดีกินข้าวครับ แล้วก็กัดปากตัวเอง <laughs> นั่นแหละ ก็ไม่มีอะไรแค่นี้ไปนะครับสวัสดีครับ